สวัสดีค่ะ เรามาชงชาเขียวกันนะคะ ชาเขียวนมค่ะ ใส่น้ำชาเขียวของเราลงไปนะคะ ชงพอครีมเทียมละลายแล้วก็ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ น้ำชาเขียวจะเป็นสูตรของทางเราเองนะคะ เราจะชงน้ำชาเขียวไว้กึ่งสำเร็จรูปนะคะ แล้วเราก็มาใส่ด้วยครีมเทียมใส่ด้วยนมข้นหวานนะคะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ นมข้นจืดอร่อยอร่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชาเขียวอร่อยอร่อยค่ะ